น่าสงสารหมูดิ กินแต่หญ้า น่าสงสารหมูน้อยยี่ ท้องอืดได้กินแต่หญ้าน่ะ กินหญ้าไป เพิ่งดีขึ้น เนอะ เนอะ ดูอาการก่อนเนาะ ถึงจะให้กินเนาะ แม่ขอดูอาการอีก 2-3 วันนะครับ อึเพิ่งจะ หนูเพิ่งจะอึ ดูดีขึ้นมาหน่อย แต่น้อยอะ ยังน้อยอยู่นะลูก รู้เรื่อง ตอนนั้นก็งอแงด้วยเห็นไหมนะ ไม่ได้กินอะ แต่งหล่อให้ใครดูก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นอะ โอ้ย น่าสงสาร ในรังไม่กินหรอก เขี่ยออกมากินข้างนอก อ้วน นอนกิน ในรังขี้เกียจยืนใช่ไหม นี่กินสบาย ไม่กิน ไม่ให้กิน ไม่ต้องมามองแม่เลย น่าสงสารจังเลย ท้องอืดแม่ให้กินแต่หญ้า โอ้ ดูทำตา อ้วนเอ้ย โธ่ กินไป กินไป ไม่ต้องมองหน้า ไม่ต้องมองหน้าแม่ กินไปเลย อ้วนเอ้ย ไอ้ดื้อ อะไรดื้อ ดื้อใหญ่ ไอ้ขี้ดื้อ กินปลาเส้น กินหญ้าแหละอร่อยสุดแล้ว ไม่ต้องกินหรอกเม็ดอะ ขี้สวยด้วย เนาะ เนาะ กินเลยเนาะ จุดกินหญ้านะถูกแล้ว นะ คุณโชค บายบายครับ ผมกินหญ้าโชว์ครับ แม่ไม่ให้กินเม็ดครับ แม่ผมไม่ให้กินเม็ดครับ ผมตั้งอืดครับ กระจายเต็มเลย ไม่รู้จะควักออกมาทำไม ฉันไม่เปลี่ยนหญ้าให้เธอหรอก เปลี่ยนไปเธอก็ขุดออกมา กินอย่างนั้นนั่นแหละ คันเขี้ยว คันเขี้ยวหมู เป็นตาซัง กินไปเลย ไม่ต้องมากดดันกันเลยทั้งสองอะ ดู มานั่งกดดันอะไรกันเนี่ย ไม่ให้กิน ไม่ต้องมันมองหน้ากันเลย ถูกแล้ว เธอถูกแล้วที่กินแบบนั้น ยังไม่ขยับ ยังไม่ขยับ กินมาก